โอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะอ้วน เมมโทรศัพท์พี่จะไม่เต็มเหรอ ทำไมทำตัวน่ารักอย่างนี้ล่ะอ้วนเอ้ย อยากนอนเฮ้ย
แต่ไม่ได้เข้ากรงกลัวกรงปิด เดี๋ยวจะไม่ได้ไปหาผู้สาวตอนเย็นๆน่ะ ก็เลยต้องหาที่นอนใหม่
อ้วนทำไมเธอทำตัวน่ารักอย่างนี้
นุ่มอยู่นอนหลับอยู่นะ มีใครใจดีจะซื้อเบาะให้อ้วนไหมนะ อ้วนอยากได้เบาะใหม่อยู่
เดี๋ยว ดอกเห็ดพี่เพิ่งซื้อมามื้อนี้ คือดำแท้อ้วน เธอไปหม่น หม้องใดมาแหน่นี่มีแต่ขี้ฝุ่นติอ้วน
บ่รู้ว่าใส่ไปเฮ็ดหยังเนาะดอกเห็ดเนี่ย มื้อนี้อ้วนจะฝันเห็นผู้สาวบ่ว่าเมื่อวานอ้วนไปหาผู้สาวแล้วผู้สาวบอกว่าคือมาคะคือบ่มาตอนกลางคืนอ้วนก็เลยว่าตอนกลางคืนยายกวางบ่ไป มาบ่ได้ต้องกินข้าวต้องกินนมก่อนนอน ผู้สาวก็เลยเครียดให้อ้วน อ้วนก็เลยได้ถูกทิ้งอกหักเลยตอนนี้ โอ๊ย ตอนกลางคืนยายกวางพาให้อ้วนไปแหน่เด้อบัดนี้ซั้นผู้สาวสิบ่ฮักอ้วนเด้มันมีผู้บ่าวตั้งบักหลายตัว
อยากไปเหรอตอนกลางคืนน่ะอยากไปเที่ยวหาผู้สาวเหรอ หืมบ่ได้เด้ เที่ยมีหมามากัดสิว่าจั่งใดล่ะ
บ่มีดอกหมาน่ะอ้วนไปในป่า
อ้วน มันคือมีบักเห็บลูกมีหมาตก พาไปฉีดยาแก้หมัดเนาะหนู เนาะอ้วนเนาะ พี่พาไปแล้ว ท่านอนเธอ น่ารักจังเลย เดี๋ยว ไปดูน้อง
ตองก็นอนตาฮักคือกันล่ะเนาะ
เนาะตังนะ